คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง Nintendo Switch Dock ตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ละครับ ผมจะมาพูดถึง mini dock ตัวหนึ่งกันจ้า ซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ชมคงหงุดหงิดเนอะว่าเวลาเอา dock ตัวเนี้ยออกไปเล่นข้างนอกโดยต่อกับทีวีเนี่ย โอ้โห มันเป็น dock ที่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม และนอกจากนี้เวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Nintendo Switch ต่อกับทีวีเนี่ย แน่นอนว่ามันต้องเอา Nintendo Switch เนี่ยเสียบเข้าไปในนี้เนาะ แต่ประเด็นคือหลังจากที่คุณผู้ชมเลิกเล่นหรือว่าเอาไปเล่นแบบ handheld นะครับ โอ้โห เชื่อไหมครับ เครื่องโคตรร้อนเลยแต่ mini dock ตัวนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาหรือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่หงุดหงิดเรื่องของ dock ตัวใหญ่แล้วก็เรื่องของความร้อนในการเล่นเกมระดับหนึ่งนะครับ mini dock ที่ว่านั่นคืออะไร intro มาครับ สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ GAMETALK ตามใจฉัน นี่คือ mini dock ที่ผมจะมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ เป็นยี่ห้อ Gulikit นะครับผมนี่ฮะในชื่อ Gulikit Dock for Switch นี่แหละครับ นี่ก็คือด้านข้างของกล่องนะครับนี่ก็จะเป็นโลโก้ Gulikit แบบนี้ แล้วก็ด้านข้างของกล่องอีกฝั่งนึงนะฮะนี่ฮะก็จะเป็นโลโก้ภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะครับผมและนี่ก็คือด้านหลังกล่องนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง นี่ฮะ จริงๆแล้วมันเป็นรุ่นชื่อ NS05 นี่แหละครับผม เสร็จแล้วทีนี้นอกจากที่คุณผู้ชมจะเอาสวิตช์เนี่ยมาเสียบกับ mini dock ตัวนี้แล้ว คุณผู้ชมสามารถเอามือถือ Android นะครับผมที่ตัวมือถือ Android เนี่ยเป็นรู Type C เนี่ยเอามาเสียบชาร์จได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือตัวกล่องของ mini dock Gulikit นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่มาแล้วครับ หลังจากที่ผมเอาตัวสินค้าเนี่ยออกมาจากตัวกล่องแล้วนะครับ มันก็จะเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับผมกล่องขาวเก็บไปก่อนนะครับ ทีนี้เรามาเปิดข้างในกล่องดำนี้ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ วิธีเปิดเนี่ยก็คือจะเปิดแบบนี้นะครับนี่ข้างในมันก็จะมีคู่มือ มีสติกเกอร์ แล้วก็เบอร์ชัวผลิตภัณฑ์ของ Gulikit นี่แหละครับที่เกี่ยวข้องกับ Nintendo Switch เนาะและนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้นะครับนี่คือตัว mini dock ตัวนี้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับว่าในกล่องดำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัว mini dock ตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผม นี่ฮะ วิธีการใช้งานเบื้องต้นไม่ยากเลยก็คือเปิดฝาตรงนี้ครับนี่เปิดฝาปุ๊บคุณผู้ชมก็เอา Nintendo Switch เนี่ยเอามาเสียบได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วทีนี้นะครับ ถ้าเวลาปิดฝาเนี่ยมีความเจ๋งอย่างหนึ่งคือนี่มันเป็นแม่เหล็กแบบนี้ครับนี่ประมาณนี้จ้าโอเค แล้วก็มาดูตรงนี้ครับนี่มันก็จะมีปุ่ม Dock Mode ปุ่ม Dock Mode แล้วก็ รู สำหรับเสียบสาย HDMI อันนี้เป็น ช่องเสียบ USB แล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบ AC adapter หรือว่าเป็นช่อง Type C นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวถามว่าปุ่ม Dock Mode คืออะไร เดี๋ยวจะไปพูดอีกทีในภายหลังนะครับ แต่เบื้องต้นมาดูตรงนี้ก่อนละกันเนาะ จะบอกว่าสำหรับ AC adapter เนี่ย เอาจริงๆแล้วคุณผู้ชมสามารถใช้ อะแดปเตอร์ที่แถมมากับเครื่อง Nintendo Switch ได้เลยนะครับผม แล้วก็ช่อง USB เนี่ยก็หลายคนคงทราบดีว่าเอาไว้ใช้งานอะไรบ้างเนาะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึง dock ของ Nintendo Switch เนี่ยมันจะมีช่อง USB อยู่ 2 รูเนาะแต่ว่าอันนี้มีแค่ช่องเดียวเองประมาณนี้นะครับผม ส่วนรู HDMI เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเอาสายที่แถมมากับ Nintendo Switch เนี่ยมาใช้งานได้ หรือว่าคุณผู้ชมไปซื้อจากร้านอื่นมาใช้งานได้เลยประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าผมคว่ำตัว mini dock นะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ด้วย ถามว่าปุ่มนี้มันคืออะไรคำตอบก็คือมันจะมีผลต่อการเอา Nintendo Switch เนี่ยมาเสียบกับ mini dock ด้วย ซึ่งตามคู่มือมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้คุณผู้ชมดูเลยนะฮะนี่ฮะเขาบอกว่าถ้าปรับเป็นระดับลบนะครับ ลบก็คือล่างสุดแบบนี้นะครับผม ก็คือคุณผู้ชมสามารถเอา Nintendo Switch ที่ไม่ได้ใส่เคสเนี่ยเสียบไปได้เลยนะครับผม แต่ถ้าปรับเป็นระดับกลางนะครับ จะเหมาะกับนี่ฮะเขาเขียนนี่เลยครับตามคู่มือเอา Nintendo Switch ที่ใส่เคสหนาประมาณ 0.8 มิลลิเมตรเนี่ยมาเสียบกับ mini dock ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นปุ่มบวกแบบนี้นะครับ หรือบนสุดแบบนี้นะครับ ตามคู่มือก็คือคุณผู้ชมสามารถเอา Nintendo Switch ที่ใส่เคสเนี่ยหนาประมาณ 1.5 มิลลิเมตรเนี่ยมาเสียบกับ dock ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเสียบกันจริง ๆ เลยนะครับ นี่วิธีการเสียบก็อย่างที่บอกไปครับ ประมาณนี้จ้าปุ๊บนี่แล้วเราเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม โอเค โอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเอามาเสียบต่อกับทีวีแล้วนะครับผม อ่ะ แล้วทีนี้มาดูครับว่าหลังจากที่ผมต่อกับทีวีปุ๊บ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ประเด็นที่ผมจะมาพูดตรงนี้ก็คือปุ่ม Dock Mode ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับ ประโยชน์ของปุ่ม Dock Mode ก็คือแบบนี้ครับ ผมจะกดปุ่ม Dock Mode นะครับปุ๊บ นี่ฮะ ภาพของ Nintendo Switch เนี่ยก็จะมาปรากฏตรงนี้ครับผม แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ถอด Nintendo Switch เนี่ยไปเล่นแบบ handheld หรือว่าเอาไปตั้งโต๊ะที่ไหนได้เลยประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าผมกดปุ่ม Dock Mode นะครับ กดปุ่ม Dock Mode ที่ข้างหลังอีกทีนะครับผม ตอนนี้นะครับทีวีเป็นจอสีดำอย่างนี้อยู่นะครับ ผมกดเรียบร้อยแล้ว แล้วรอเดี๋ยวนะครับ แล้วรอเดี๋ยวนะฮะ นี่ฮะ ภาพ Nintendo Switch เนี่ยก็จะกลับมาที่ทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็คือประโยชน์ของปุ่ม Dock Mode ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ mini dock Gulikit NS05 ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ขอรีวิวหลังใช้งานโดยเบื้องต้นเลยก็คือ 1. เรื่องของความร้อนนะครับ แน่นอนว่าถ้าเอา Nintendo Switch เนี่ยมาต่อกับ dock ของ Nintendo ที่แถมมากับเครื่องนะครับผมมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะแบบว่าร้อนโคตรๆเลย แต่ว่าพอมาใช้ dock ตัวเนี้ยเชื่อไหมครับว่าความร้อนเนี่ยร้อนน้อยกว่าเวลาต่อกับ dock ของ Nintendo ครับผม และข้อ 2 ก็คือมันกระทัดรัดดีนะครับ พกไปไหนได้สะดวกเลย โดยเฉพาะเวลาคุณผู้ชมจะเอา Nintendo Switch เนี่ยไปเล่นที่ข้างนอกไม่ว่าจะเป็นที่โรงแรมหรือต่อกับทีวีอะไรประมาณเนี้ย มันเป็น dock ที่กระทัดรัดดีแล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่มากด้วยเวลาเอา dock ไปตั้งที่ไหนก็ตามนะครับผมโอเคยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปสอยกันมาได้เลยนะครับผมตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการเล่นเกมตามใจฉันกับ ป้ายยา mini dock Gulikit NS05 นะครับสวัสดีครับ